วันนี้เราอยู่ที่เชียงใหม่นะคะ ทุกคนวันนี้สิ่งที่ศักดิ์สิทธิ์สถานที่ศักดิ์สิทธิ์มากๆเราจะพาทุกคนไปไหว้4สถานที่ด้วยกันที่นี่หนึ่งนะคะ ก็คือวัดป่าแดดค่ะทุกคนเขาว่ากันว่ามีความเชื่อว่าเป็นวัดที่มีความศักดิ์สิทธิ์มากนะคะ ก็คือองค์พระพิฆเนศขอ 10 ล้านได้ 10 ล้านขอ 30 ได้ 30 รีวิวเยอะมากดารามาเยอะมาก มหาเศรษฐีหลายคนมาเยอะมากนะคะ ทุกคนที่นี่ต้องมาศักดิ์สิทธิ์มากๆเลยค่ะของวัดพระอุปคุตนะคะ ทุกคนบอกเลยใครที่ค้าขายทำธุรกิจให้ไหว้พระอุปคุตค่ะขอความสำเร็จเงินทองให้มีคนเข้ามาเมตตาอุปถัมภ์เพราะว่าพระอุปคุตนะคะ ก็คือพระศิวลีรวมกับพระสังกัจจายเพราะฉะนั้นโชคลาภความสำเร็จไปที่ไหนก็เจริญไปที่ไหนก็มีแต่คนเข้าหายิ่งค้าขายของยิ่งต้องมาเลยค่ะ 3ค่ะจะเป็นองค์ท้าวเวสสุวรรณนะคะม่อนกุเวศนะคะ ทุกคนขอความสำเร็จเวลาใครที่เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยชนะศัตรูมีคนคิดไม่ดีคิดร้ายต้องไหว้ปู่ท้าวเวสสุวรรณเลยนะคะไหว้ให้ครบ 4 อย่างนี้ใครที่อยู่เชียงใหม่หรือใครที่กำลังมาเชียงใหม่ต้องทำให้ครบนี้ค่ะ บอกเลยว่าศักดิ์สิทธิ์และรีวิวเยอะมากศักดิ์สิทธิ์ไม่ศักดิ์สิทธิ์นะคะ ดูที่บารมีเวลาที่มีคนมาไหว้เยอะๆนะคะ ทุกคนสาธุค่ะ
ท้ายด้วยวัดที่ 4 พระธาตุดอยคำหลวงพ่อทันใจนะคะ ขออะไรก็สำเร็จเร็วทันใจค่ะ ใครที่อยู่เชียงใหม่หรือกำลังจะมาเชียงใหม่ไหว้ตามนี้ได้เลยนะคะ ขอพรสมหวังทุกประการขอล้านได้ล้านขอ 5 ล้านได้ 5 ล้านค่ะทุกคน และบอกเลยใครที่มาไม่ได้ใครที่อยู่ต่างจังหวัดอยู่ต่างประเทศ อยากฝากไหว้ทั้ง 4 วัดศักดิ์สิทธิ์นี้นะคะ สามารถที่จะส่งชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดพร้อมกับคำขอพรนะคะ เดี๋ยวแอดมินบ้านโคตรรวยจะไหว้ให้ทั้ง 4 วัดดัง 4 ทิศเลยค่ะทุกคนสามารถแชร์ออกไปเป็นธรรมทานนะคะ ใครที่อยากฝากไหว้ทักแอดมินบ้านโคตรรวยได้เลยค่ะ สาธุค่ะ